สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มและพี่น้อง เอฟ ซี ซันดายาสัตว์ วันนี้ซันดาฟาร์ม จะมาทำคลิปสั้นๆ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบเกี่ยวกับ เรื่อง โรคคอบวม ให้พี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่นะครับ ที่ ฝึกจะมาเลี้ยงวัวควายได้รับรู้กันถึง วิธีการป้องกันแล้วก็วิธีการรักษาดูแล โรคคอบวม นะ โรคคอบวมนี้ที่เรารู้กันทั่วๆไปก็ บางคนบอกว่าจะมีอาการหน้าบวมคอคอบวมอันนั้นยังไม่ตรงประเด็นนะครับเพราะว่าหน้าบวมบางครั้งเกิดจาก เรื่องอาการอื่น คอบวมเกิดจากพยาธินะครับบางทีก็ไม่ได้ ไม่ได้มุ่งหมายตัวนั้น โรคคอบวมจริงๆแล้วบวมจากภายในนะครับ บวมจาก หลอดลม นะหลอดลมอักเสบบวม อาการของคอบวม นะครับ มันก็ เดี๋ยวผมพูดเรื่องโรคสมมติฐานโรคก่อนนะครับสมมติฐานโรคตัวนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งซึ่ง ตัวผมเองไม่ได้ไม่ได้ร่ำเรียนเรื่องไม่ได้เป็นสัตวแพทย์ ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ รู้แต่เพียงว่ามันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อแบคทีเรียสามารถเกิดขึ้นเองจากภายในคอกที่มีความชื้นแฉะนะครับที่มีมีความหมักหมม คอกที่ชื้นแฉะ นะ รางอาหารที่มีการหมักหมมจนเกิดเชื้อราขึ้นมานะเป็นแบคทีเรีย เชื้อตัวนี้ก็จะอยู่ในในคอกได้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะถ้าเกิดแล้วนะครับแล้ววัวควายก็จะติดมาจากรางอาหารบ้างพื้นคอกที่เฉอะแฉะบ้างพื้นคอกที่ชื้นแฉะบ้าง วิธีการป้องกันจะทำอย่างไรเราก็สมควรที่จะทำให้รางอาหารแห้งและสะอาดอยู่ตลอด ส่วนพื้นคอกที่เฉอะแฉะเราคงจะ กำ จะเอาแสงแดดเข้าก็คงจะยากเพราะฉะนั้นวิธีการกำจัดเชื้อตัวนี้ก็ทำได้โดยใช้ยาฆ่าเชื้อพ่นประจำประจำหรือใช้ปูนขาวโรยคอกประจำบ่อยๆนะครับช่วงระยะเวลาหน้าฝนนี้โรคตัวนี้จะมาพร้อมกับฝนนะครับจะมาพร้อมกับฝน ฝนคือเป็นแหล่งเพาะเพาะเชื้อ ความชื้นแฉะของพื้นคอกจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อ วัวควายสามารถติดกันทางสารคัดหลั่งนะครับติดทางน้ำลายน้ำเยี่ยวแล้วก็ขี้นะครับเป็นตัวเป็นตัวเพาะเชื้อเป็นตัวนำเชื้อก็สามารถจะติดกันเลียปากกันก็ติดนะครับเลียปากกันหรือว่า อีกตัวหนึ่งเยี่ยวอีกตัวหนึ่งไปเลียกินเยี่ยวก็ติดนะครับแล้วก็ถ้าขี้ลงมาเหยียบมาเหยียบกันไปเหยียบกันมาก็ อ่านั่นแหละครับจะทำให้ติดเชื้อนะฮะ พอติดเชื้อแล้วอาการของมันจะเป็นอย่างไร ก็จะมีอาการซึมนะครับมีอาการซึมมีไข้ขึ้นสูงอาการคือหูหูตกหางตกไม่ย้ายเอื้องนะครับซึมแล้วก็ไม่กินหญ้าเพราะฉะนั้น วัวควายบางตัวก็เป็นแล้ว ก็จะทำให้เสียชีวิต เป็นส่วนใหญ่นะครับโรคนี้ทำให้เสียชีวิตเป็นส่วนใหญ่ แล้วเวลา การรักษามีเวลาน้อยมากนะครับถ้าเป็นแล้วอาการที่เห็นได้ชัดๆเลยคือจะหายใจไม่ค่อยออกหายใจจะมีเสียงดังโขกขากนะครับจะมีเสียงดังอ่าโกกกากโกกกากเลยนะครับเดี๋ยว จะขออนุญาตเปิดรูปให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันไปสักพักเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะฮะ <coughs> เมื่อพี่น้อง นะครับป้องกันนะครับวิธีการป้องกันก็คือทำคอกให้ แห้งนะครับมันจะกลัวที่สุดคือกลัวความร้อนกลัวความแห้ง นะฮะเชื้อโรคนี้จะไม่ไม่เกิดในในความร้อนความแห้งนะครับพี่น้องแต่ถ้าพี่น้องไม่สามารถจะทำคอกให้แห้งได้เพราะว่าหน้าฝนน้ำท่วมคอกบ้างฝนตกบ้างเราควรจะใช้ปูนขาวฆ่าเชื้อหรือซื้อยาฆ่าเชื้อมายาฆ่าเชื้อก็ไม่ได้แพงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยาฆ่าเชื้อก็เป็นชนิดลิตรหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบกว่าบาทหรือห้าลิตรก็ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทประมาณนั้น ก็ไม่ได้แพงอะไรนะ พี่น้องไปหาซื้อกันมาต้องดูแลดูแลคอกให้ดีนะครับช่วงนี้นี่คือการป้องกันเบื้องต้น วิธีการป้องกันถัดมาก็คือทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงด้วยการฉีดวัคซีนให้มีภูมิคุ้มกันโรคตัวนี้วัคซีนตัวนี้ก็สามารถเบิกได้ที่กรมปศุสัตว์ปศุสัตว์อำเภอใกล้บ้านท่านนะครับไม่มีซื้อขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับเป็นวัคซีน ฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อ <coughs> นะ สำหรับวัคซีนตัวนี้เราสามารถไปมีหากระติกน้ำแข็งไปเบิกที่ปศุสัตว์อำเภอแต่ละอำเภอได้ ถามว่า จะต้องใช้ความเย็นเก็บมาด้วยนะครับแล้วถามว่าจะใช้เข็มชนิดไหนฉีดควรใช้เข็มเล็กๆนะครับเพราะเราใช้วัคซีนแค่หนึ่งซีซีฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นถ้าเข็มใหญ่เบอร์สิบแปดยาวหนึ่งนิ้วเนี่ยมันจะทำให้เลือดไหลเพราะเลือดไหลวัคซีนจะไหลออกมากับเลือดเพราะฉะนั้นควรใช้เข็มเบอร์ยี่สิบเอ็ดยาวหนึ่งนิ้วฉีดเข้ากล้ามเนื้อในกรณีวัวนะแต่ถ้ากรณีควายก็ใช้เข็มเบอร์ยี่สิบเอ็ดยาวหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับฉีดเข้ากล้ามเนื้อ มิดเข็มนั่นแหละครับคือเข้ากล้ามเนื้อควายเพราะควายหนังหนาหนึ่งนิ้วแต่ถ้าในกรณีลูกควายลูกควายก็ใช้เข็มหนึ่งอ่าหนึ่งนิ้วเบอร์ยี่สิบเอ็ดได้นะครับลูกควายหนังจะบางกว่านะฮะ อ่าแล้วถามว่าลูกควายอายุเท่าไหร่ฉีดได้ ลูกวัว อายุเท่าไหร่ฉีดได้ก็สองเดือนขึ้นไปก็ฉีดได้แล้วครับแต่ในกรณีลูกควายควรที่ทำไปแล้วครั้งหนึ่งอีกหนึ่งเดือนให้หลังก็ควรที่จะทำซ้ำเพื่อ กระตุ้นวัคซีนนะครับเพื่อกระตุ้นวัคซีนแล้วทีนี้ปีละครั้งครับเพราะว่าวัคซีนสามารถอยู่ในร่างกายของสัตว์เลี้ยงได้ถึงสิบห้าเดือนเพราะฉะนั้นทำได้ปีละครั้ง ทำทำไว้แล้วจะไม่มีการกลับมาเป็นโรคนี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดรูปให้ดูอาการเบื้องต้นที่วัวเป็นคอบวมนะครับ <coughs> วัว พี่น้องถามว่าวัวเป็นไหมวัวก็มีเป็นนะครับในกรณีที่มีเชื้อโรคระบาดเยอะๆวัวก็สามารถติดได้แล้วพอติดแล้วนะครับก็ทำให้เสียชีวิตได้เหมือนควายนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้พี่น้องดูนะครับ วัวตัวนี้เสียชีวิตไปแล้วนะ ขออนุญาตเจ้าของภาพวัวด้วยนะครับ มันเป็นจำเป็นต้องเปิด
ยืนเฮ็ดจั่งซี้บ่ ย่างบ่หยังเลยแม่นบ่ครับ
อ่าพี่น้องเห็นไหมครับอาการของมันนะ อาการของมันคือจะหายใจเข้าออกลำบากมากถามว่าคอบวมบวมที่ไหนบวมในในหลอดลมนะครับพอหลอดลมบวมอักเสบบวมมันจะมีการอักเสบนะหลอดลมก็จะบวมและจะหายใจเข้าออกไม่ได้และจะเสียชีวิตภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงพอถ้าเกิดล้มตัวลงนอนก็จะหายใจไม่ออกจะเสียชีวิตเลยถ้าในกรณีควายถ้าลงน้ำก็จะเสียชีวิตเลยเพราะไข้จะขึ้นสูงมาก นี่แหละครับพี่น้องครับตัวนี้ อันตรายมากนะฮะยาสามัญประจำคอกที่ควรจะมีไว้เลยก็คืออาการตัวนี้ไข้ขึ้นสูงเราก็ต้องใช้ยาแก้ไข้ยาแก้ไข้ก็จะอยู่ในกลุ่มบูตาซิลนะครับอะไรต่างๆมีหลายตัวอยู่นะครับพี่น้องหาซื้อได้ตามร้านขายยาสัตว์ ควรจะมียาเก็บไว้ไม่ควรจะให้เป็นแล้ววิ่งหาซื้อยาบางทีเราไปหาซื้อยา หายาไม่ได้กลับมาวัวเสียชีวิตแล้วหรือบางคนหาได้แต่ช้าเกินไปนะอาการของมันแก้อักเสบเราก็ควรจะใช้ยาแก้อักเสบชนิดเฉียบพลันนะครับยาแก้อักเสบชนิดเฉียบพลันก็เป็นพวกไม่ไม่อยู่ในกลุ่ม แอล เอ ถ้าอยู่ในกลุ่ม แอล เอ มันจะออกฤทธิ์ช้ามันจะออกฤทธิ์ภายในสามวันเพราะฉะนั้นต้องไม่มียาปฏิชีวนะต้องไม่มีคำว่า แอล เอ พวกเพนิซิลลินหรือ เพนโนวาเพนอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ในในที่ยาที่สองตัวที่เอ่ยมาคือในกลุ่มของสัตว์ที่ตั้งท้องนะครับถ้าสัตว์ไม่ตั้งท้องก็ให้ใช้ในกลุ่มยาเด็กซ่าได้เลยเด็กซ่าร่วมกับโนวาเพนสองอย่างเท่านี้ช่วยได้นะครับ อาการถ้าหนักมากต้องฉีดทุกๆสี่ชั่วโมง ถ้าสังเกตเห็นว่าเราฉีดหนึ่งครั้งไปแล้วยังมีอาการ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ชั่วโมงที่สี่ก็ฉีดซ้ำ นะครับ แล้วก็สังเกตดูถ้าอาการดีขึ้นมาพอที่หายใจสะดวกแล้วไม่มีซึมแล้วก็ทีนี้ก็วันละครั้งนะครับยาควรที่จะฉีดสามวันติดต่อนะฮะเชื้อโรคถึงจะตายเชื้อโรคถึงจะโดนกำจัดทำลายหมดนะครับทุกตัวนี้ก็จำเป็นมากๆสำหรับยาที่รักษานะครับพี่น้องจำไว้นะครับยาบูตาซิลกับโนวาเพนในกรณีตั้งท้อง และถ้าไม่ตั้งท้องก็ใช้ยากลุ่มเด็กซ่าได้เลยนะมันมีเด็กซ่าเด็กแซมเวทเด็กซอนเออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ยากลุ่มเด็กซ่าห้ามใช้ในสัตว์ท้องนะครับมันมีสารสเตียรอยด์ทำให้แท้งลูกแต่มันมีดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันแก้ปวดลดบวมชนิดเฉียบพลันมันจะออกฤทธิ์ภายในสิบนาทีหลังที่ฉีดไปแล้วนะฮะถ้าเห็นอาการดีเราก็ไม่ต้องซ้ำภายในในสี่ชั่วโมงก็ได้วันต่อไปฉีดก็ได้ฉีดวันละครั้งนะครับฉีดสักสามวันติดต่ออาการพวกนี้ก็จะหายเป็นปกตินะครับแต่ถ้าไม่รักษา โอกาสรอด มีน้อยมากนะครับถามว่าหายเองได้ไหมน้อยตัวมากครับที่จะหายเองเป็นแล้วส่วนใหญ่จะเสียชีวิตนะครับถ้าไม่รักษานะแต่ถ้ารักษาโอกาสรอดสูงนะครับรอดถึง เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะโอกาสรอดนะครับแต่ถ้ามันอาการหนักๆแล้วบางทียาก็รักษาไม่ทัน อยากจะให้พี่น้องจำเรื่องยาให้ดีนะครับถ้ากรณีวัวท้องให้ใช้บูตาซิลนะกับโนวาเพนบูตาซิลกับโนวาเพนอาจจะต้องใช้ทุกๆสี่ชั่วโมงเพราะว่ามันเป็นยาอ่อนแต่ถ้าเด็กซ่าเนี่ยกลุ่มเด็กซ่านี่ถ้ากลุ่มวัวควายไม่ท้องนะใช้เด็กซ่าแทบจะไม่ต้องซ้ำฉีดวันละครั้งก็ได้นะครับนะขอให้พี่น้องเข้าใจตรงกันวัคซีนนะครับทำปีละครั้ง นะวัคซีนทำปีละครั้ง ส่วนคอกจะต้องให้ปลอดโรคปราศจากเชื้อโรคแล้วถ้ามีสัตว์ป่วยในคอกพี่น้องจะต้องแยกสัตว์ออก ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าอย่าให้รวมฝูงเด็ดขาดจนกว่าจะหายเป็นปกตินะครับจนกว่าเราจะฆ่าเชื้อจนกว่าเราจะทำให้สุขภาพคืนมาปกติ นะฮะแล้วเคล็ดลับของการ เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ การป้องกันอีกอย่างหนึ่งเป็นมีเคล็ดลับเลยนะครับวัวควายจะต้องมีเวลามีมีพื้นที่ได้เดินออกกำลังกาย การออกกำลังกายไม่ใช่ดีแต่คนนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ดีนะฮะได้ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงก็จะต่อสู้โรคได้นะความเครียดวัวควายที่ขังคอกนานๆเกิดความเครียดสะสมก็สามารถทำให้เกิดโรคง่ายนะครับ ไม่ว่าโรคอะไรทั้งนั้นก็สามารถทำให้เกิดง่าย เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายของสัตว์เลี้ยงจำเป็นเป็นอย่างยิ่งสำหรับการดำรงชีวิตนะครับพี่น้องนะเน้นนะครับความสะอาดรางอาหาร ความฆ่าเชื้อในคอกบ่อยๆ อย่างน้อยเดือนละครั้งช่วงหน้าฝนนะครับ อย่างน้อยแล้วนะเดือนละครั้งช่วงหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งไม่มีปัญหาครับ ถ้ามีฝุ่นมี ข้อแข้งเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคอบวมไม่เข้า แล้วถามว่าในวัวเป็นไหมครับเป็นนะฮะแต่มันไม่ค่อยกว้างขวางเหมือนควาย ควายเนี่ยจะเป็นเยอะกว่าวัว แต่ถ้าเรากลัวเราก็ทำวัคซีนป้องกันไว้ ถ้าเราทำวัคซีนมีเชื้อโรคตัวนี้เกิดขึ้นมาวัวควายเราจะมีภูมิต้านทานจะไม่เจ็บป่วยนะครับ จะไม่เจ็บป่วย จะไม่ติดเชื้อง่าย ตัวที่อ่อนแอเท่านั้นนะครับ จะติดเชื้อเกี่ยวกับปากเท้าเปื่อยเอยคอบวมเอย lumpy skin อะไรต่างๆเนี่ยครับร่างกายสัตว์ที่อ่อนแอจะติดเชื้อก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับคอกต้องถึงแม้ว่าเราจะเป็นคอกดิน เราจะเป็นคอกไม่อ่าไม่ได้ มีฟางมีอะไรปน แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะสกปรกถ้าเราฆ่าเชื้อนะครับ ถึงแม้จะเป็นคอกที่เฉอะแฉะ ถ้าเรามีปูนขาวโรยอยู่บ่อยๆ ประจำประจำเชื้อโรคไม่มีมันก็ปลอดโรคได้เช่นกัน นะครับ เรื่องนี้น่าเป็นห่วง สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่กำลังอยากจะซื้อวัวควายมาเลี้ยง มีทุนไม่มากนะฮะถ้ามันเกิดโรคนี้เจ็บป่วยตายไป มันทำให้เสียหายนะครับ แล้วไม่ต้องถามนะครับ พี่น้องบางคนชอบถามว่าควายวัวมีท้องฉีดวัคซีนได้ไหม ผมบอกพี่น้อง เอฟ ซี เลยนะครับว่าวัวควายตั้งท้องไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคได้ ถ้ามีโรคระบาดมาวัวควายตั้งท้องก็สามารถติดโรคและป่วยได้ เพราะฉะนั้นวัวควายตั้งท้องก็ต้องฉีดเช่นกัน นะครับ พี่น้องถ้าติดตามทาง YouTube ให้ไปดูช่องซันดาฟาร์ม อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนะที่ซันดาฟาร์มถ่ายฉีดวัคซีนควายนะครับ ตอนตั้งท้องฉีดวัคซีนคอบวมและปากเท้าเปื่อยนะไปดู อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนะก่อนที่จะลงมือทำว่ารายละเอียดซันดาฟาร์มทำอย่างไรบ้าง นะฮะด้วยความห่วงใยนะครับ ไม่อยากให้พี่น้องต้องมาสูญเสีย กับเรื่องเชื้อโรคคอบวม แบบที่เราไม่รู้วิธีป้องกันนะฮะวิธีป้องกันที่ดีที่สุดอีกวิธีหนึ่งคือ คนที่เลี้ยงสัตว์เองพี่น้องที่เป็นเจ้าของวัวควายพี่น้องจะต้องหัดฉีดยาเองให้เป็นให้ช่ำชองให้ชำนาญนะครับเมื่อเมื่อวัวควายป่วยมาเราได้ดูแลสุขภาพเขาได้ทันท่วงทีไม่ต้องรอคุณหมอคุณหมอบางครั้ง หมอคนเดียววัวควายเป็นหลายพันตัวหลายร้อยตัวดูแลไม่ทันกว่าจะมาถึงกว่าตัวจะสุกงามไหมตายเสียก่อนนะครับอย่ารอนะแล้วยาสามัญประจำคอกยาที่บอกไว้ข้างต้นนั้นควรมีติดคอกไว้เพราะว่ามันไม่ได้รักษาแค่โรคบว คอบวมอย่างเดียวมันรักษาได้หลายโรคอาทิเช่นปากเท้าเปื่อยไข้อะไรต่างๆนะครับนะถ้าพี่น้องสังเกตเห็นวัวควายป่วยเป็นไข้ยืนซึมยืนซึมไม่ย้ายเอื้องไม่เคี้ยวเอื้องนั้นตั้งสมมติฐานเลยว่าเขาป่วยแล้วแต่ถ้าพี่น้องมีประหลอดวัดไข้พี่น้องก็วัดไข้ตรวจโรคดูก็จะรู้ว่าเขามีไข้สูงระดับไหนพอตรวจโรคเสร็จแล้วเรามียาในตู้เย็นถ้าเรามียาเก็บไว้เราก็โทรหาท่านผู้รู้ว่าวัวน้ำหนักเท่านี้อาการไม่ท้องหรืออาการท้องเล่าให้เขาฟังควรใช้ยาเท่าไหร่เมื่อเรารู้แล้วเราก็มาปฏิบัติฉีดกับร่างกายสัตว์นะฮะในช่องซันดาฟาร์มทาง YouTube ในในเพจซันดายาสัตว์ทาง Facebook ซันดาฟาร์มได้สาธิตนะครับลงวิธีการฉีดยาไว้ให้พี่น้องได้ดูกันแล้วให้พี่น้องไปเปิดอ่านดูไปเปิดศึกษาดูนะครับเสียสละเวลาสักนิดหนึ่งเพื่อความมั่นคงของอาชีพการเลี้ยงสัตว์นะฮะซันดาฟาร์มออกมาพูดเรื่องนี้แต่ซันดาฟาร์มไม่ได้เป็นหมอนะครับจากประสบการณ์ข้างคอกที่รักษาวัวควายตัวเองมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะวัวควายซันดาฟาร์มไม่เคยป่วยตายด้วยโรค ระบาดต่างๆนะครับไม่เคยมีนะเป็นเวลามาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีแล้วที่ไม่เคยป่วยตายด้วยโรคระบาดแล้วก็อยากจะมาถ่ายทอดให้เอาประสบการณ์ข้างคอกมาเล่ามาถ่ายทอดให้พี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่ด้วยความห่วงใยนะครับ ด้วยความห่วงใยกลัวว่าเงินก้อนสุดท้ายมันจะสูญเสียไปกับความรู้เท่าไม่ถึงการเงินก้อนความหวังของพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากจะมีความเจริญก้าวหน้าในการอาชีพทำปศุสัตว์จะได้ไม่ ไม่ผิดหวังฝันจะได้ไม่สลายนะครับนะลองปฏิบัติดูมันมีวิธีป้องกันนะครับและมีวิธีรักษาแต่ซันดาฟาร์มเน้นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่าการเลี้ยงสัตว์อย่าเลี้ยงแบบ ตามรักษา ให้เน้นเลี้ยงแบบป้องกันมีวิธีป้องกันวิธีไหนที่เราพอจะลงมือทำเองได้ทำเลยครับนะรายละเอียดซันดาฟาร์มลงไว้ใน YouTube หมดแล้วสำหรับ อี พี นี้อยากจะพูดแต่เรื่องคอบวมเป็นเรื่องอ่าน่าเป็นห่วง อีกโรคหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยพูดเรื่อง lumpy skin มาแล้ว ปากเท้าเปื่อยมาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะเน้นเรื่องคอบวมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคอบวมนี้สำคัญมากๆนะฮะสำคัญมากๆนะพี่น้องครับอย่าให้พี่น้องได้พบเจอเลยมันอันตรายแล้วมันทำให้เสียชีวิตนะและแต่นะครับแต่เราสามารถป้องกันเองได้ด้วยตัวเราเองตามที่ซันดาฟาร์มได้กล่าวไว้แล้วในข้างต้นนะครับ พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับ มันอาจจะต้องเสียเงินซื้อปูนขาวซื้อยาฆ่าเชื้อมาแต่ชีวิตวัวควายเรามันไม่ได้ถูกๆนะครับมันคือความหวังมันคือความฝันมันคือความอยู่รอดของครอบครัวเรามันคือเงินทองที่เราจะเอามาใช้จ่ายได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นมันคือบริษัทของเรานะครับบริษัทของเรามันเป็นหลักทรัพย์ของเราเพราะฉะนั้นเราควรรักษาบริษัทของเราหลักทรัพย์ของเราให้เข้มแข็งแล้วเขาจะตอบแทนให้เราอย่างคุ้มค่านะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ